สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมป๊อป nucky tv นะครับผม มาอัปเดต FIFA ยี่สิบสาม กันครับวันนี้นะต้องบอกว่าวันพฤหัสก็อัปเดตไม่เยอะ แต่ว่ามีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ วันนี้อัปเดต sbc ที่แน่ๆก็คือ Marquee Match Up มาแน่นอนนะครับวันนี้ มาคุย Match Up เดี๋ยวผมดูให้ก่อนว่าเป็นแพ็คอะไรนะครับ อ่ารอบนี้เป็นอะไร Electrum Player Pack นะครับ Marquee Match Up ก็ ทำอยู่แล้วนะผมว่ามันแพ็คที่เป็น sbc ที่ต้องทำทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับลุ้นตัวขายได้นะครับเผื่อฟุกๆได้ของดี นะมีเงินใช้นะครับผม มาส่วนนักเตะวันนี้นะครับเป็นเจมส์ทาวเนีย นะครับเจมส์ทาวเนียแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษนะครับแต่ว่าไส้ในเนี่ยมันมีตัวอื่นมาด้วยนะครับนั่นก็เป็นคู่หูกันนะครับไลอันเคนอยู่ใน quest เดียวกันนะครับไลอันเคน rate แปดสิบห้า ใช้ค่าทำ rate แปดสิบสอง การ์ดดำหนึ่งใบนะครับทำ quest นี้ quest หนึ่งได้ได้ไลอันเคนนะแต่ทำอีก quest หนึ่งเนี่ยใช้แปดสิบสี่กับการ์ดดำอีกหนึ่งใบทำสอง quest รวมกันถึงจะได้เป็นทาวเนีย นะครับเคนกับทาวเนียเนี่ยมันอังกฤษเหมือนกันแถมมันอยู่สโมสรเดียวกันด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทำก็อาจจะต้องทำแพ็คคู่นะเพราะว่ามันลิงก์ลีกลิงก์ยาก นะถ้าทำแพ็คคู่เนี่ยมันก็จะลิงก์กันได้นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมพาไปดู stat ทั้งคู่เลยนะสำหรับไลอันเคนกับทาวเนียแล้วก็ไปดูราคากันด้วยนะครับในฟุตบินไปครับอ่ะมาเริ่มจากไลอันเคนก่อนนะครับราคา หมื่นแปดพัน นะ rate แปดสิบห้า ในราคา หมื่นแปดพัน เนี่ย เดี๋ยวขอดู stat ก่อนนะครับ เอ่อไลอันเคนเนี่ย skill move สี่ดาวนะครับเท้าห้าดาวนะแล้วก็ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ work rate เป็น high medium นะ trait เนี่ยมี technical dribble มียิงไกลแล้วก็มี flair นะครับสำหรับไลอันเคนนะวิ่งไปแบบ explosive ด้วยนะตัวนี้เนี่ยเอามาจากการ์ดทอง rate เจ็ดสิบหก เลย นะครับตำแหน่งเนี่ยเป็น แอล เอ็ม กับ แอล ดับเบิลยู นะครับผม ความเร็ว เก้าห้าเก้าหก ค่อนข้างเร็วเลยนะครับ finishing เจ็ดสิบแปดเหรอแต่ได้ shot power เก้าสิบ นะจ่ายบอล passing แปดสิบ ต้นๆนะครับส่วน agility เก้าสิบห้า balance เก้าสิบสามโหตัวนี้ความคล่องค่อนข้างเยอะ นะส่วนเรื่องอื่น reaction ball control dribbling แปดสิบสาม composure เจ็ดสิบสี่ โอ้โห เรื่องอื่นไม่ค่อยดีเลยมีดีแค่ความคล่องอย่างเดียวเลยฮะตรงนี้แล้วได้ stamina เก้าสิบ นะครับ ข้อดีคือเท้าห้าแล้วก็เร็วคล่องนะครับแต่ว่าเรื่องอื่นเรื่องยิงเรื่องจ่ายบอลแล้วก็การไปกับบอลเลี้ยงบอล composure อะไรน้อยหมดเลยนะผมว่า stat ไม่ค่อยดีเลย เอาจริงนะครับมีดีแค่ความเร็ว <coughs> นะสำหรับไลอันเคนแต่ว่าได้เรื่องเท้าห้าก็พอจะเล่นง่ายอยู่นะเคมีคงต้องไปเน้นทางเรื่องยิงแล้วแหละ อืม โหต้องไปทางนี้ดูแล้ว นะ อาจจะทรงต้องไป finisher อะไรอย่างนี้เลยนะเอา finishing เยอะๆหน่อย นะครับ ตัวนี้เนี่ยอาจจะ ผมว่าสำรองก็ไม่ค่อยดีนะถ้าถ้าสำรอง finishing มันก็น้อยมากเลยนะแต่ถ้าสำรองมาเป็นปีกก็พอจะลากได้อยู่เพราะว่าความเร็วเยอะนะ อืม อืมแต่ถ้าทำมาเล่นผมว่าก็ต้องทำตาวเนียด้วยเอามาลิงก์กันนะเพราะไม่งั้นลิงก์ยากแน่นอนนะสำหรับไรอันเคนแต่ผมมองว่า stat ธรรมดามากนะไรอันเคนแต่พอเป็นสำรองปีก มาวิ่งได้อยู่นะครับผม ส่วนมาดูเจมส์ตาวเนียนะครับค่าทำทั้งหมดของเจมส์ตาวเนียสอง quest เนี่ยหกหมื่นนะครับหกหมื่น นะ skill move สี่ดาวเท้าสามดาวนะครับ ตาวเนีย work rate เป็น high medium นะครับ trait มี technical dribble มี outside foot นะครับยิงไกลจ่ายไกลแล้วก็ early cross สำหรับทาวเนียนะ ก็อัพมาจากการ์ดทอง rate เจ็ดสิบแปดเหมือนกันนะเป็นการ์ดพิเศษใบแรกนะความเร็วเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดนะครับ finishing เจ็ดสิบแปด อืม มันจบสกอร์มัน <laughs> จบสกอร์มันใกล้เคียงกับไรอันเคนเลยนะงงปะแบ็กกับตัวรุกกับจบสกอร์มันใกล้กันเลยนะครับ แล้วก็ทาวเนียจุดโทษเก้าสิบเก้านะครับ passing แปดสิบสี่ short pass แปดสิบสอง long pass แปดสิบหกจ่ายบอลดีกว่าไรอันเคนไปอีกนะครับตาวเนียเนี่ยแล้วก็ dribbling นะแปดสิบห้า balance เก้าสิบนี่สำคัญตรงนี้ balance เยอะ นะสำหรับตาวเนียนะครับ defense แปดสิบโอ้ตรงนี้ defense แอบน้อยนะ heading เจ็ดสิบสี่ด้วยนะครับส่วน physical นะครับ jumping แปดสิบสาม stamina เก้าสิบเอ็ด strength แปดสิบหก นะตาวเนียเนี่ย ผมว่า defense แอบน้อยไปนิดนึงแต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ย balance เยอะดีนะ dribbling ถือว่าโอเคไม่ได้คล่องมากแต่ balance เยอะแล้วก็ strength แปดสิบหกผมว่ามันค่อนข้างแข็งอยู่ นะสำหรับตาวเนียนะเคมีคงจะไปทางอังเคอร์นี่แหละ นะครับอังเคอร์นี่แหละ นะครับได้ strength เยอะแล้วก็ความเร็วแบบนี้ใช้ได้อยู่แล้วแล้วก็เสียดายนะ defense มันน่าเยอะกว่านี้น่าจะน่าใช้งานกว่านี้ นะครับผม นะสำหรับเจมส์ทาวเนียผมว่าถ้าทำมาเล่นผมว่าทำคู่กันเลยหรือว่าให้เลือกทำตัวหนึ่งที่แบบว่าน่าใช้งานมากกว่าผมว่าก็ไปทาวเนียนะ แต่ทาวเนียราคาหกหมื่นผมก็ว่ามันก็แอบแพงอีกโอ้เงื่อนไขเยอะแยะไปหมดถ้างั้นความรู้สึกผมก็คือถ้าทำ ทำสองตัวไปเลยนะครับเอามาลิงก์กัน นะถ้าอยากเล่นนะ <coughs> ตัวนี้เนี่ย อาจจะไม่ได้แจ่มมากผมว่าแต่ว่าก็พอมาเล่นได้อยู่ถ้าเอามาจับคู่กันนะครับ เออ นะสำหรับอัปเดตวันนี้ประมาณนี้นะวันพฤหัสก็เงียบๆเหงาๆนิดนึงนะครับส่วนพรุ่งนี้เซนจูเลียนทีมสองเข้าแล้วนะครับมีตัวหลุดๆมาอย่างซาร่านะ แล้วก็เริ่มมีตัวอื่นตามมาแล้วแต่ว่ามาลุ้นกันว่าอิบบาจะมาหรือเปล่านะครับโอเคสำหรับคลิปอัปเดตวันนี้ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมไปเจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับ